โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม anime vangurad ใน EP 3 แล้วผม ซึ่งใน EP ก่อนหน้านั้นนะ เราก็ไปฟาร์มมาหรืออะไรมาเรียบร้อยแล้วผม ซึ่งวันนี้ผมภารกิจของเรานั่นก็คือการที่ผมนั้นจะไปลงโหมดบอส EVENT หรือตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเนี่ยฮะ ซึ่ง มันมีโอกาสได้อีกิส 2%ซึ่งผมนั้นก็ทำการลงหาอิงกิสในโหมด Legend Stage นะ ก็คือด้วยความที่อยากได้มันอ่ะ อยากได้อิงกิสนะ แต่ มันไม่ออกให้ผมเว้ย ผมก็แบบว่า เศร้าอ่ะลงมาเป็นร้อยตา มันไม่ออกเว้ย ก็เลยคิดว่า สักวันหนึ่งจะมีบางวันนะ จะมีวันน่าจะเป็นวันจันทร์นะ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไป คลิปนี้จะลงประมาณวันศุกร์นะ ผมลงคลิปวันจันทร์ปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะ stream ไม่ใช่ดิ ผมลงคลิปวันศุกร์ผมลิ้นพันแล้วแม่งเอ้ย นั่นแหละ ผมก็จะลงคลิปวันนี้วันศุกร์นะ แล้วก็เราจะ stream กันเกมนี้ stream น่าจะ stream เร็วนะ เพราะว่าผมต้องการ ลงหาจนกว่าจะได้อิงกิสนั่นเองนะ ซึ่ง ก็ยังไม่รู้นะว่า ผมนั้นจะได้อิงกิสไหมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมนะเราจะมาดูกันนะว่าเราใช้เซตไหนนะ นี่ผมจะเป็นเซตที่ ผมนั้นต้องการคัดเลือกมาอย่างดีนะ ก็จะเป็นชาอินนะ ซึ่ง EVO เรียบร้อย เลนโงคุ EVO แล้วฮารุกะลินยังไม่ได้ EVO ของไม่พอ เป็นตัวปั๊มเงินนะไซกาโรดะนะ แล้วก็สปีวากอนนะครับผม ซึ่งเซตนี้เราจะผ่านหรือไม่ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับผม ไป let's go โอเค เราเข้ามาครับผม นี่ฮะ มี cutscene เท่ๆด้วย เชดได้จัด เฮ้ย จอดำ เฮ้ย อิงกิสโผล่มาแล้วอะครับผม เฮ้ยหล่อเท่เกิน ตาแดงก่ำมาซะด้วย โอ้ แล้วทำไงต่อจังหวะนี้ เอ็กเอส โอ้โห นั่งบัลลังก์อย่างเท่ๆ ดาบปากพื้น เจ็ดแอคหนึ่งที เอ็งกิสผม โอเคนะฮะ เราเข้ามาใน map ที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 30 wave นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะเล่นแล้วผม เราจะไปเล่นที่หลุมสุดท้ายเลยนะ นี่ฮะ หลุม4นะ เฮ้ย ผมวางผิดตัว นี่ฮะ พวก buff อะไรนะ มันจะไม่มีผลเลยนะ พวกแบบ buff ที่เราสุ่มมา มันจะไม่มีผลนะ มีผลแค่เลเวลนะ ในการนะฮะ นี่ฮะ ดาบก็สวยนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ดูนะ ต้องรีบฟาร์มตังก่อนนะ เพราะว่า โหมดนี้มัน เฮ้ย ผมวางมั่วเลยเดี๋ยวนะ ผมวางฮารุการินตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขายก่อน ฮารุการินเดี๋ยว เอฮารุการินขายแล้ว เราก็ปั๊มตังเลย เนี่ยเราจะเล่นหลุมที่4ไม่ก็หลุมที่5นะ ซึ่งที่ผมจะเล่นนะ มันจะเล่นหลุม4นะ หลุม4เป็นหลุมที่เล่นนะซึ่งผมจะสแปมชาอินนะตรงนี้สแปมให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วเรนโงคุนั้นเราจะมาวางกันตรงนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านมานะนี่คือแผนที่เราวางไว้นะเราจะ buff ฮารุกะอินตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนู้นอีก1ตัวนะ เนี่ยฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านไหมเราก็ต้องลองดูกัน เดี๋ยวชาอินนะเราจะวางทั้งหมด5ตัวตรงนี้เลยนะแต่เรายังไม่วางนะเราขอฟังกัน โอเคพวกศัตรูนี่มันใกล้จะถึงแล้วนะเดี๋ยวเราลองกันจากเว็บนี้แล้วเราจะมาวางชาอินกันเริ่มต้น 3,000 แล้วชาอินผมตีพันเดียวแย่ละ วางชาอินก่อนชึบ ชึบ โอเค ผมต้องอัพให้มันตีโอ้โหผมจะผ่านไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องวางชาอินเยอะๆแล้วตอนนี้ผมคิดว่าถ้าผมวางชาอินแค่นี้ไม่พอแน่ๆเดี๋ยว ชึบไปชึบ โอเค กี่ตัว4ตัว โอเค จะไหวไหมไม่รู้อ่ะแต่ผมต้องเอ้ยผมอัพเกรดไหมเดี๋ยวนะ ชาอิน เนี่ยข้อเสียผมคือผมไม่ยอมเอาเวลชาอินให้มันตันก่อนนะชาอินเวลแค่38เอง อันนี้สปีดก็ max นะเดี๋ยวเราจะมาอัพทากาโรดะกัน ซึ่งผมอาจจะลนๆหน่อยนะตานี้เพราะว่า ผมไม่ได้แบบศึกษาไม่ได้อะไรมาเลยนะ stat ก็ เนี่ยครับผม ADS นะstat ก็ไม่ได้ดีมาก โอเค speed ก็ลอยตัวนี้ ชึบไป เหมือนจะโอเคตอนนี้เหมือนเราจะเริ่มไหวนะแต่ต้องอัพให้มันถึงให้มันตันให้ได้เร็วที่สุดนะ ชาอินต้องพยายามอัพให้มันตันนะ แต่ก่อนอื่นนะก่อน wave 10เราต้องมีตัวเงินตัน สี่ก้อนตัน เคตันปึ๊บ แล้วก็ เหลือตัวนึงนะสปีดวากอน บอสยังไม่ออกมานะตอนนี้เหมือนจะออกประมาณ wave 10นะ ซึ่งผมต้องเตรียมตัววางเรนโงคุนะซึ่งเรนโงคุใช้เงินอัพเยอะมาก ตัวนึงเนี่ยเกือบแสนหนึ่งอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะว่าจะได้ไหม แต่เราจะให้ชาอินแบบไปก่อนนะต้นเกม วิได้นะ ผมต้องอัพไอ้ฮอกลินเนี่ยมันจะมีลูกน้อง spawn มาด้วยนะ เนี่ยนะผมต้องรีบอัพก่อน โอเค wave 10แล้วนะ ผมขออัพขั้นนี้ก่อนเฮ้ยไม่ต้องอัพดีกว่าเรามาอัพตัว ชาอินกันหน่อย ชึบชึบ ชึบไป จะไหวไหมก็ไม่แน่ใจแต่ที่เนี่ยตอนนี้หลุดไปแล้วนะ ถ้าไม่ไหวนะเราจะไปลงนะอุ้ยแย่แล้ว ผมเซ็ตผมมันผมโอ้โหแย่แล้วหลุดแล้วเราต้อง เรนโกคุ ผมต้องให้เรนโกคุช่วยละ ตอนนี้มันกันไม่อยู่นะชาอินเนาะตอนนี้ ผมต้อง ให้คุณเรนโงคุช่วยนะโอเคผมอินกิสออกมาตัวนึงนะ ที่ผมจะผ่านไหมเนี่ยเดี๋ยวนะแย่ละ ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมต้องขอโทษเลยนะเราต้องไปฟาร์มใหม่นะซึ่งมันเพิ่ง EP 3นะเราแบบ ฟาร์มขนาดนี้นะเราจะลองมาดูกันว่าจะผ่านไหม ผมยังไม่มีอูซุยเทนยินนะ ผมต้องไปฟาร์มอีก ใช่ เซตที่ทำจริงเซตที่แนะนำนะมันจะต้องเป็นชาอินกับ อูซุยเทนยินนะถึงจะผ่านได้ ถ้าไม่มีอูซุยเทนยินก็ใช้เวจิต้าได้นะแต่ต้องมีเอ้ยถ้าไม่มีชาอินก็ใช้เวจิต้าได้แต่อูซุยมันต้องมีแต่ผมไม่มีอูซุยนะ ก็เลยอยากลองเซตใหม่ดูถ้าเกิดมันได้ก็ถือว่าดีแต่มันไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งโอเค ผมต้องมาฮารุกะลินแล้วนะช่วยไม่งั้น หลุดแน่เนี่ย6,100เนี่ย6,100ได้โอเค วุตีไม่เข้าเลยลิงโงคุผมเดี๋ยวนะ แย่แล้ว เหมือนจะแพ้เลยวะเดี๋ยวนะสมาชิก เฮ้ย ผมว่าแพ้แน่เลยว่ะ โอ้โหแย่ละ โอ้โหผมลงไม่ผ่านจริงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันหลุดไปแล้วเฮ้ยลิงโงคุอันนี้ก็3ตัวเองเหรอหรือมันแค่3ตัว ชาอินช่วยหน่อย ชาอินหูใส่อีโวมาเนี่ยเอาหน่อย เฮ้ย โอ้โห ไม่จริงนะบ้านผม ไม่ บ้านแตก เฟลกูเล่นไป5 นาทีก็แพ้แล้ว โอ้โห โอเคหลังจากที่เราได้ทำการ test ลงมาซึ่ง เราก็ดูได้เลยนะว่าผมลงไม่ไหว ซึ่งเนี่ยผมอยากลงผ่านสักครั้งหนึ่งนะเจ้าบอสEVENT เนี่ย เราต้องจัดเซตใหม่ในการลงนะซึ่งเซตนี้ผมว่าไม่น่าผ่านนะนี่ฮะตัวเทนงินมาลงตู้ดิ ผมจะไปสุ่มอาหารเทนงินนะ ขอร้องว่าอย่าออกซาสึเกะเบจิต้าหรืออะไรผมขอแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะอุซุยเทนงินเราจะปิด epic ด้วยนะผมจะหาตัว slow ด้วย ยังไม่ตัวไม่ได้นะเรามีเพชรอยู่1,000 กว่าเพชรนะ จะออกไหมไม่รู้มาดูกัน ไม่ใช่ซากุระเราไม่ต้องการซากุระ ไม่ออกนะโอเค EP นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากมายนะ สลับเป้าหมายใน EP หน้านะเราจะพูดเป้าหมายใน EP หน้าก่อน EP หน้านะแล้วเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหลังใหม่นะหนึ่งเราจะเปลี่ยนเซตนี้ทั้งเซตนะชาอินเราจะไป EVO นะฮะ เราก็จะเอาอุซุยเทนงินมาแทนเรนโกคูนะซึ่งตอนนี้ไม่มีอุซุยเทนงินยังสุ่มไม่ได้นะ จะอุซุยเทนงินมาแทนตรงนี้โป๊ะเดี๋ยวแปะภาพอุซุยเทนงินไปโป๊ะอุซุย ตัวนี้จะเป็นชาอินไม่ก็เบจิต้า ฮารุกะดินอีโวสองตัวนี้ยังเหมือนเดิมแล้วก็จะฟาร์มวิวให้มันปลดล็อกตรงนี้ได้ซึ่งมันยังปลดล็อกไม่ได้นะผมต้องไปนั่งฟาร์มอีกสักระยะหนึ่งซึ่งผมก็จะเล่นบ่อยนะช่วงนี้ นี่นะเดี๋ยวเราจะเปิด dream team ในอนาคตด้วยให้นะนี่ครับที่ dream team ในอนาคตเราจะ เป็นแบบนี้เลย dream team ในอนาคตเราแล้วก็จะไปลงด่านเนี่ยอันนี้นะฮะซึ่งสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ ผมลงไม่ไหวจริงๆว่ะมันยากเกินไปนะ rate เลยนะตอนนี้ผมใช้เนี่ยเซตเนี้ยเราเปลี่ยนจากอันนี้เป็นทรงจินวูก็น่าจะไหวนะ แต่แบบไม่ไหวจริงๆนะ นะผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่สามารถลงผ่านได้นะโดยใช้เซตนี้นะซึ่งผมต้องไป EVO หลายๆอย่างนะโอเคผมก็ ฝากทุกคนนะครับผมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ID kikiX2 ด้วยนะครับผมไม่ใช่ ID ของ Kiki Land 001ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ ผมนั้นมีกำลังใจในการทำ EP ต่อไปแล้วผมโอเคนะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนแล้วผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะวันนี้ผมไปแล้วผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย เจอเมื่อขอบคุณที่ติดตามอยู่นะครับผม